เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็ได้เวลาฟังเทศน์ฟังธรรมกัน บรรดาท่านทั้งหลาย ที่มีโอกาส ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมกัน ก็นับว่า ได้สร้างเหตุแห่งความสุขให้กับตัวเอง ละความทุกข์นั่นแหละเป็นเหตุแห่งความสุข รู้จักปล่อยวาง ทำใจเป็นกลาง ไม่ฉุนเฉียวไม่ก่อความรำคาญ ไม่กระด้างกระเดื่อง พูดทำอะไรอย่างผู้มีปัญญา ไม่ฟุ้งซ่าน ทำใจเป็นกลางทำตัวเป็นกลาง มีสติอยู่ทุกเมื่อ ไม่เทียบเขาเทียบเรา ไม่รู้จัก รู้จัก ประมาณตนนะ รู้จักประมาณตนไม่เทียบเขาเทียบ เทียบเรา อันนี้ก็นับว่าเป็นการดีไม่สร้างทุกข์สร้างโทษให้กับตัวของตัวเอง วันวันหนึ่ง ที่มันผ่านไป ถ้าได้ความสงบใจ สงบกายสงบวาจาเสียบ้างก็เป็นการดี เพราะว่าความสงบ ทางกายทางใจทางวาจานี้ ผู้ทำอย่างนี้ ก็เป็นเหตุให้ไปสู่คุณงามความดี โดยเฉพาะความดีในปัจจุบัน ส่วนความดีที่ห่างตัวเราออกไป สวรรค์พรหมโลกพระนิพพานก็ยกไว้ก่อนเถอะ ส่วนความชั่วที่ห่างตัวเราออกไปหรือความทุกข์เปรตอสุรกายผีสัตว์นรกอะไรพวกนี้ ก็ยกไว้ก่อนเถอะ เรามาสร้างเหตุ ให้มันดีเสียก่อน ละเหตุแห่งทุกข์นั่นแหละถึงจะได้ความสุข วันหนึ่งวันหนึ่งที่มันผ่านไป ถ้าเราสงบ ตัวเราทำอะไรที่มันสงบสุขได้บ้าง มันก็เป็นเหตุแห่งคุณงามความดีต่างๆ เป็นทั้งประโยชน์ตนเป็นทั้งประโยชน์ผู้อื่น บางทีการนึกถึงประโยชน์ของตน อันเป็นประโยชน์แห่งความสงบ มันก็มันก็เป็นประโยชน์ เผื่อไปถึงผู้อื่นเองนั่นแหละ เหมือนอย่างองค์ พระพุทธเจ้าท่านอยู่ประเทศอินเดียโน่น ท่านก็ทำความเพียรมาตั้ง สองพัน กว่าปีโน่น ตรัสรู้มาก็เสียตั้งนานแล้ว ก็ยังความสุขความสงบให้มาถึงพวกเราอยู่ได้ ยังความดีงามมาถึงหัวใจของพวกเราอยู่ได้ ทั้งที่พระองค์ก็ปรินิพพานไปเสียนานแล้ว อันนี้เหมือนกันญาติโยมทั้งหลายการยังประโยชน์ตน คือความสงบสุขทางด้านจิตใจให้มันเกิดขึ้น มันก็เป็นประโยชน์เผื่อแผ่ไปถึงผู้อื่นเองนั่นแหละ นี่แต่ละวันแต่ละวัน ก็ทำอะไรเหมือนเด็กน้อยตื่นขึ้นมากินนมก็ได้ <laughs> เด็กมันตื่นขึ้นมากินนมมันไม่คิดอะไรมากนะมันร้องเพื่อจะกินนมอย่างเดียว เพราะมันไว้ใจแม่ของมันว่ายังไงก็ปลอดภัย ยังไงก็เป็นกัลยาณมิตร ยังไงก็เป็นผู้มีพรหมวิหารธรรม แม่ส่วนมากก็เป็นอย่างนี้ ส่วนแม่ใจผีใจมาร ก็มีอยู่เหมือนกันแต่น้อยๆนิดๆส่วนมากแม่ก็เป็นกัลยาณมิตร เป็นบุรพาจารย์เป็นพระพรหม เป็นผู้มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ฉะนั้นหน้าที่ของเด็กน้อยที่เพิ่งเกิดเนี่ยร้องไห้กินนมอย่างเดียว ไม่สนใจอะไรใครจะสุขใครจะทุกข์ ใครจะเดือดใครจะร้อนไม่รู้ละจะกินนมอย่างเดียว เพราะเด็กน้อยนั้นเอาประโยชน์ตนเอาความหิวของตนเอาความต้องการของตนเป็นหลัก ถ้าเราตื่นขึ้นมาแต่ละวัน เราก็หิวเหมือนเด็กน้อยหิวนมนั่นแหละหิวอะไรหิวธรรมะธรรมโม ร้องหาธรรมะธรรมโมร้องหาข้อประพฤติปฏิบัติ ไม่สนใจอะไรใครทั้งนั้นเพราะเราได้คบกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เราไว้ใจท่านดีเป็นกัลยาณมิตร เป็นผู้มีความสงบเป็นผู้ไม่ฉุนเฉียว เป็นผู้ไม่ก่อความรำคาญให้กับเราได้อยู่แล้ว เป็นผู้มีมีความโอ้อวดความทะนง เป็นผู้สงบ เป็นผู้มีสันติเป็นผู้มีความสงบ เราก็ เรียกร้องอะไรจากท่านได้หมดเลย เหมือนเด็กน้อยนั่นแหละไม่สนใจอะไรทั้งนั้นจะกินนมอย่างเดียว ร้องกินอย่างเดียว แต่คือมันมันร้องอย่างเดียว เพราะมันไว้ใจว่าสิ่งที่มันต้องการนั้นเป็นสิ่งที่ เป็นประโยชน์กับตัวมันและไม่มีภัยอะไรอะไร ก็ก้มหน้าก้มตาร้องแล้วก็ได้กินแล้วก็อิ่มไปแต่ละวัน นี่เหมือนกันญาติโยมทั้งหลาย แต่ละวันนี้ เราตื่นขึ้นมา แล้วก็ร้องเรียกหาข้อประพฤติปฏิบัติของเรา ตื่นขึ้นมาได้เห็นละพระกวาดลานวัดละได้ยินเสียงกวาดลานวัด ได้ยินเสียงสวดมนต์ ได้ยินเสียงข้อวัดปฏิบัติ ที่จะสรรสร้างคุณงามความดีทุกวี่ทุกวันเรียกหา เรียกหาข้อที่จะทำดี เรียกหาข้อประพฤติปฏิบัติไม่ใช่วันๆนั่ง เล่นแต่โทรศัพท์มือถือ เล่นอันนั้นอันนี้คุยกับคนนั้นคนนี้ ให้เอามาใช้ประโยชน์ในการฟังเทศน์ฟังธรรม ในสิ่งที่เป็นเหมือนน้ำนม เพราะเป็นของดีล้วนๆดีสุขภาพกายดีสุขภาพจิต ดีทั้งปลอดภัย ดีทั้งปัดเป่าเสนียดจันไร อันนี้เหมือนกันถ้าเราตื่นขึ้นมาเจอ เสียงนกเสียงธรรมชาติ พระกวาดลานวัด พระ สวดมนต์ไหว้พระเสียงแม่ชีแม่ขาว สรรสร้างคุณงามความดีทั้งบทสังวัทยายพระสูตร พระอภิธรรมพระวินัย ก็เรียกร้องแต่อยู่สิ่งเหล่านี้เป็นความสงบเป็นประโยชน์ตนล้วนๆเหมือนเด็กนั่นแหละ ประโยชน์ของมันมันร้องเอา มันเรียกเอา มันกินเอามันดูดเอามันดื่มเอา เพราะมันเป็นความปลอดภัยของมันเองในตัวของมันเองอยู่แล้วนั่นแหละ อันนี้เราอยู่ในศาสนาที่เป็นเหมือนน้ำนม เป็นเหมือนความอบอุ่นในใจของเราแล้วก็ดื่มก็กินศีลธรรมนี่แหละ มโนสัญเจตนาจนาหารนี่แหละอาหารคืออาหารทางจิตทางใจของเรา เราก็ดื่มก็กินเราก็เสวยผลแห่งคุณงามความดีเหล่านี้ เข้าไปสู่จิตใจของเราทุกวี่ทุกวันก้มหน้าก้มตาเหมือนเด็กนั่นแหละ สนใจอะไรทั้งนั้นจะกินนมมันก็ร้องกินอยู่งั้น <laughs> ประโยชน์มาได้กับตัวมันคือตัวมันแข็งแรงขึ้นนะมันก็หลับหูหลับตากินของมันไปอย่างนั้นแหละ มันก็โตได้ทุกคนแบบนี้ แข็งแรงขึ้นมาทุกคนแบบนี้ เพราะ บิดามารดา โดยเฉพาะมารดานั้นเป็นกัลยาณมิตร เป็นบุพาจารย์เป็นพระพรหม มันก็อุ่นอกอุ่นใจของมันปลอดภัยมาได้ทุกคน แทบจะทุกคน แต่ก็โตมาได้อย่างนี้ทุกคน อันนี้เหมือนกันการเลี้ยงด้วยศีลด้วยธรรมเลี้ยงจิตใจของเราก็ดุจดังเดียวกัน ตื่นขึ้นมาเราก็ ใช้ปากร้องสวดมนต์ไหว้พระเสีย ซบเข้าไปในศีลในธรรมหาที่สงบใจของตนซะ หลับให้มันสนิทในจิตใจพุทโธธัมโมสังโฆซะ ทำอย่างนี้ทุกวี่ทุกวัน เป็นประจำเป็นประจำทุกวัน ตื่นมานั่งสงบสงบเห็นกระรอกกระแตนี่มองไปเนี่ย แต่มามองไปนี่มันก็อยู่บนยอดไม้เต็มไปหมดเนี่ย <laughs> กระรอกนะ ก็อยู่อย่างเงี้ย เป็นประจำประจำวันอยู่อย่างเงี้ยนะเสียงนกเสียงธรรมชาติ อยู่อย่างนี้แหละ วันๆเราก็ไว้ใจ เราไม่ก่อความรำคาญให้กับตัวของเราเอง เรามีอะไรจะต้องทำเราก็มุ่งมั่นไปอย่างนั้นเสีย ประพฤติปฏิบัติตัวของเราให้สงบถ้าสงบแล้ว สันตมโนใจสงบแล้วสันตกายโยกายสงบแล้ว สันตวาโจวาจาสงบแล้ว มันก็ไปทางแห่งคุณงามความดีทั้งนั้นแหละ สวรรค์พรหมโลกพระนิพพานก็เปิดเพื่อใคร เปิดเพื่อ กาย สุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตนี่แหละ นรกอเวจีมันเปิดเพื่อใครก็เปิดเพื่อกายทุจริตม วจีทุจริตมโนทุจริตมันก็เปิดไป เราจะเปิดประตูไหนมันมีสองประตู ประตูดีแล้วก็เปิดไป ตื่นมาเราก็สรรสร้างคุณงามความดี สร้างอัตตประโยชน์อัตตสมบัติให้กับตนของตน สรรสร้างคุณงามความดีนี่หมายถึงความสงบความร่มเย็น ในแต่ละวี่แต่ละวันเมื่อเป็นประโยชน์ตนเหมือนพระพุทธเจ้า ท่านทำประโยชน์ตนให้สำเร็จ นิพพานังปรมังสุขังแล้ว นัตถิสันติปรมังสุขังแล้ว ความสงบของพระองค์ความดีงามของพระองค์ สองพัน กว่าปีแล้วยังแผ่มาถึงเราผู้นั่งอยู่ตรงนี้ แผ่มาได้ยังไง นั่นประโยชน์ตนสำเร็จ ความสงบสำเร็จ ความถึงธรรม สิ้นทุกข์สิ้นโทษสำเร็จ ท่านก็สร้างประโยชน์ของท่านได้อย่างสง่างาม เบื้องต้นก็เป็นประโยชน์ของท่านเอง และก็แผ่มาถึงพวกเราทุกวันนี้ แผ่มาถึงณที่นี่ณตรงนี้ และสัตว์เล็กสัตว์น้อย ก็แผ่ไปถึงทุกแห่งทุกหน ทุกตำบลหมู่บ้านเลยทีเดียว นั่นแหละการสรรสร้างคุณงามความดี ก็ไม่ต้องอะไรมาก เอาเด็กน้อยกินนมเป็นครูก็พอแล้ว มันร้องก็มันก็กินกินแล้วมันก็หลับหลับมันก็นอนนอนก็ตื่นมากิน <laughs> ผู้ให้นมมันกินจะเป็นสุขเป็นทุกข์อะไรอย่างไรมันก็ไม่ได้คิดอะไรมากนัก เหมือนกันเราอยู่กับพุทโธภาวนานี่ เราหลับเราตื่นมาเราก็อยู่กับนี้ เหมือนดื่มนมทุกวันนั่นแหละ ก้มหน้าก้มตา อุเปกขโกนะจิตใจเป็นกลางอยู่งั้นนะนี่ต้องคิด สดาสโตมีสติอยู่ทุกเมื่อนะณโลเกมันยเตสมังนะ ไม่เทียบเขาเทียบเราว่าเราดีกว่าเขา เราวิเศษกว่าเขาเราต่ำกว่าเขาเขาทำไมสูงกว่าเรา ทำไมเขามียศถาบรรดาศักดิ์ ทำไมท่านถึงได้ดิบได้ดีมีทุกสิ่งทุกอย่างทำไมเราไม่มีทำไมไม่เสมอกัน ทำไมเราไม่เสมอเขาเขาไม่เสมอเรานะ มันไม่ได้หรอกมันมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดและจะให้ใครทุกคน คิดเหมือนกันก็ไม่ได้ทำเหมือนกันก็ไม่ได้ ลักษณะคนแต่ละคนมันก็มีเอกลักษณ์ปัจเจกะเฉพาะตนเฉพาะตน จะให้เป็นเหมือนกันอย่างเดียวไม่ได้ก็ว่านิ้วในมือเราใช้เสมอกันไม่ได้ คนจะให้เสมอกันไม่ได้มีหลายคนจะทำให้โลกนี้เสมอกันเท่าเทียมกันหมดทุกคนต้องเท่าเทียมกัน <laughs> ทุกคนต้องไปทำไร่ทำนาแบ่งข้าวแบ่งปลากินเท่ากันนอนเท่ากัน ได้เงินเท่ากัน ไม่มีหรอกไอ้คนสั่งเรามันก็ไม่เท่าเราแล้ว ไอ้คนบอกเรามันก็ไม่เท่าเราแล้วมันก็จะดีกว่าเราแล้ว ให้เราปลูกผักปลูกหญ้าให้ได้เท่ากันทุกคนเท่าเทียมกัน มันจะมีได้หรือโลกอันนี้ความขยันความขี้เกียจของคนมันไม่เท่ากัน บุญกุศลของคนก็ไม่เท่ากัน ความเกิดโดยชาติ ก็ต่างกัน เพราะกรรมต่างกัน อันนี้แหละแต่ละคนมันก็แตกต่างกันเพราะ สัตว์โลกมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เชื่อระบบเวรกรรมและบุญกุศลไม่เชื่อระบบไหนทั้งนั้นแหละ เชื่อระบบ อื่นๆมันเชื่อได้ที่ไหนกันเล่า มันเคยมีใครเชื่อได้และทำได้อย่างนั้นเหรอ เอาพระพุทธเจ้าเป็นแบบเป็นฉบับ อันนี้เราเราหลับเราตื่นแล้วก็ สรรสร้างคุณงามความดีขึ้นมา อบรมใจของตนขึ้นมา ทำจิตใจให้สงบร่มเย็นขึ้นมา ทำตัวเราให้สว่างสงบขึ้นมาในตัวเราในใจเราในจิตเรา ทำตัวเราให้เป็นประโยชน์ขึ้นมาประโยชน์ตนให้พึงได้ ทำประโยชน์ตนให้พึงถึงนี่ตื่นขึ้นมานะ พระพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ในใจของเราตลอด ถ้าใครมีทางจงกรมหรือมีที่จงกรมก็ไปเดิน มีที่สวดมนต์ก็ไปสวดมนต์มีที่นั่งสมาธิก็ไปนั่ง มีการมีงานอะไรก็ไปทำ มีสติ ไปอยู่กับการกับงานนั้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 น สติยังไม่พอมีคำบริกรรมพุทโธพุทโธ เข้าไปสู่จิตสู่ใจแห่งตนแห่งตน ให้ใจตนสงบ ให้ใจตนสว่างสบาย ให้ใจตนเป็นจิตใจที่ดี อ่อนนิ่มไปด้วยศีลด้วยธรรม แพ้ชนะนั้นอยู่ที่จิตใจของเรานี่แหละ อันนี้ไม่ได้พูดเกินไปนะ แพ้ชนะอยู่ที่จิตใจของเราหมายถึง ความสงบ มันเป็นความชนะ มันเป็นความอ่อนนิ่มในจิตใจของเรา ความโกรธเครียดแค้นโลภโกรธหลง มันเป็นความเดือดร้อนในใจของเรา อันนี้แหละแต่ละวันแต่ละวัน ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ทุกวี่ทุกวัน เราพึ่งในที่พึ่งอันถูกต้อง เราพึ่งในที่พึ่งอันสมควร ใจเราก็ร่มเย็นร่มเย็นร่มเย็น ร่มศีลร่มธรรมนั่นแหละยิ่งกว่าร่มอะไรทั้งนั้น บนโลกนี้มันจะมีร่มอะไร มากมายก่ายกองให้เราได้ซุกหัวให้หลบแดดหลบฝน แต่ร่มศีลร่มธรรมร่มเงาของพระพุทธศาสนา เป็นร่มเงาอันใหญ่โต เป็นร่มเงาอันแสนที่จะมีความสุขความสงบในตัวของเรา แล้วก็พึ่งร่มเงาอันนี้ ในใจของเราอันนี้ในจิตของเราอันนี้ ไม่ต้องวิ่งวุ่นไปที่ไหนหรือหาอะไรอีก แสวงอะไรอีกกันต่อไปมากมายนัก ทำให้เหมาะทำให้ควร ทำให้เย็นกายเย็นใจของเรา อันนี้เป็นลักษณะดีๆอาตมาถึงบอกทำตัวเหมือนเด็กดื่มนมนั่นแหละไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องปรุงอะไรมาก มีหน้าที่กินก็กินมีหน้าที่นอนก็นอน เพราะอะไรเพราะอยู่ในร่มพรหมคือร่มมารดาบิดา อันนี้เราอยู่ในร่มพระพุทธศาสนา ตื่นขึ้นมาเราสวดมนต์ไหว้พระ กวาดลานวัด ทำจิตของสงฆ์ทำจิตของตนของตน ภาคเพียรภาวนาไปทุกวี่ทุกวัน อันนี้ประโยชน์ตนมันก็เกิดความสงบสุขมันก็เกิดเหมือนพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ทำประโยชน์ตนให้สำเร็จสำเร็จผล อัตตสมบัติ คือพระนิพพานที่พระองค์ได้เสวยสุขคือวิมุตติพระนิพพานนั้น ก็ยังความสงบสุขอันนั้นมาถึงพวกเรา ซึ่งอยู่ห่างกันเท่าไหร่นี่นั่งอยู่ตรงนี้ ไปถึงจุดพระพุทธเจ้าตรัสรู้ห่างกันเท่าไหร่ ข้ามน้ำข้ามทะเลกี่ภูกี่เขา กี่ย่านน้ำย่านฟ้า กี่ป่ากี่ดง ก็ยังความสงบสุขมาถึงพวกเราได้มีอะไรขวางกั้นพวกเราไหม ระหว่างพระพุทธเจ้ากับพวกเรา มีอะไรขวางกั้นได้ไหม ความสงบนั้น ก็มาถึงเรา ยังความเย็นกายเย็นใจมาถึงเรา อันนี้เราก้มหน้าก้มตาประพฤติปฏิบัติ ดื่มกินเหมือนกับเด็กก้มหน้าหูหลับตากินนมนั่นแหละ ก็ยังร่างกายให้เติบโตขึ้นมาได้ ก็ยังมีชีวิตปลอดภัยขึ้นมาเต็มโลกเต็มมนุษย์นี่ ด้วยการหลับหูหลับตากินอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่เห็นมันมีวิธีอะไรที่จะไปป้องกันตัว ก็มีแต่ พ่อแม่นั่นแหละป้องกันตัวให้ก็เหมือนกัน เรามีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์ เราก็หลับหูหลับตาประพฤติปฏิบัติคำว่าหลับหูหลับตาก็คือปิดหูปิดตา ภาวนาพุทโธ หรือกำหนดอานาปานสติ หรือกำหนดใจของเราพิจารณาธรรมทั้งหลาย ในข้อประพฤติปฏิบัติดีเราก็ ประพฤติปฏิบัติดีละเหตุแห่งทุกข์นั่นแหละเราถึงจะได้พบความสุข อันนี้การสรรสร้างคุณงามความดีเป็นแบบนี้ การอยู่ในธรรมชาติเป็นทิฏฐิในธรรมชาติ มีความเห็นอันถูกต้องเป็นแบบนี้ ดำรงตน รักษาใจของตนเป็นแบบนี้ ให้เราน้อมมโนเข้ามาสู่ ตัวเราอย่างนี้ ความสงบความสุขความร่มเย็นในจิตใจของเราก็เป็นแบบนี้ ทางแห่งศีลธรรมมีอยู่ทางมาวัดมีอยู่ ที่กราบที่ไหว้ที่สงบสงัดมีอยู่ เราไม่คิดจะทำบ้างเหรอ ห้องพระอยู่ที่บ้านนั้น เราคิดจะไหว้พระบ้างไหม กราบมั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 บว่าอะไรก็ไม่จบว่าอะไรก็ไม่ได้ ห้องพระน่ะแต่งดีแท้ๆแต่ตัวเองไม่รู้จักแต่งใจของตัวเอง ห้องพระมี สวดอิติปิโสก็ไม่จบว่าอะไรก็ไม่ได้สร้างแต่ห้องพระ หาห้องพระดีแท้ๆ แต่ใจไม่มีพระใจไม่มีพระสูตรพระอภิธรรมพระวินัย บ้านเรือนของเรามีบริเวณบ้านกว้างๆเป็นลานสร้างแห่งคุณงามความดีได้ทั้งนั้น เรามีบ้านเรือน ไว้ทำอะไรไว้สั่งสมกิเลสตัณหาเหรอ ไว้สั่งสมผัวเมียลูกเท่านั้นเหรอบ้านเรือนของเรา สั่งสมคุณงามความดีลานบ้านเดินจงกรมบ้าง ลานบ้าน บ้านเรานั่งสมาธิภาวนาบ้างเปิดเทศธรรมะบ้าง หรือว่ามีแต่เสียงเพลงลูกทุ่งลูกกรุงเสียง อะไรมีแต่ตู้เย็นมีแต่ขวดเหล้าขวดเบียร์ มีแต่เรื่องสังสรรค์เรื่องปากเรื่องท้องเรื่องศีลเรื่องธรรมไม่มีบ้างเหรอ ในบ้านในเรือนของเรานี่เรา อะไรมันขวางกั้นเราอยู่ทุกวันนี้ ถ้าไม่ใช่กิเลสของเราเองความ โง่ของเราเอง ให้เราสรรสร้างคุณงามความดี พระท่านอยู่ที่วัดท่านก็ทำความดีของท่านอยู่ที่วัด โยมอยู่ที่บ้านก็สรรสร้างคุณงามความดีของโยมอยู่ที่บ้าน ทางมาวัดมีอยู่มีโอกาสก็มา ทางมาสรรสร้างคุณงามความดีมีอยู่มีโอกาสก็มา มาสรรสร้างคุณงามความดีมา สงบในจิตใจของเรา มาร่มเย็นในจิตใจของเรา ร่มศีลร่มธรรมยิ่งกว่าร่มอะไรทั้งนั้น ร่มเงาต้นไม้ก็ให้ความสุขแก่เราได้บ้าง ร่มแห่งเพื่อนฝูงหมู่คณะก็ให้ความสุขแก่เราได้บ้าง ร่มญาติพี่น้อง ก็ให้ความสุขแก่เราได้บ้าง ร่ม ของพ่อแม่ผู้มีพระคุณของเรา ก็ให้ความสุขแก่เราได้ได้บ้างร่ม ครูร่มอาจารย์ ก็ให้ความสุขแก่เราได้บ้าง ร่มเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็ให้ความสุขแก่เราได้ และก็ร่มเงาของพระพุทธศาสนานี่เป็น ที่สุดแห่งที่สุดแห่งร่มแห่งเงา เป็นที่สุดแห่งที่สุดเลย เป็นร่มเงาเป็นที่พึ่งให้กับเราได้อย่าง สุดยอด ไม่ล่ากับไหนกันใดถ้าเราพึ่งท่าน ก็คือพึ่งตน ด้วยความสงบร่มเย็น นี่พระพุทธองค์ทรงแสดงเอาไว้ อย่างดีงามแล้ว ไม่มีอะไรขวางกั้นได้ ดูสิ สองพัน กว่าปีและประเทศอินเดียก็อยู่ไกล พระพุทธองค์ก็ตรัสรู้และก็ปรินิพพานไปเสียตั้งนานแล้ว และมีอะไรขวางกั้นได้ไหมล่ะ พระองค์ทำประโยชน์ของพระองค์ได้สูงสุดคือบรรลุวิมุตติพระนิพพาน และประโยชน์อันนั้นก็มาถึงพวกเรานี่ ให้ได้เราได้รับความสงบร่มเย็นได้ฟังศีลฟังธรรม ได้ฟังสิ่งที่ถูกต้อง ได้ยึดถือในสิ่งที่ถูกต้อง มันก็ไม่เป็นทุกข์หรือเป็นทุกข์ก็มีน้อย แต่ยึดถือในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไปเชื่อในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันก็เป็นทุกข์มหันตทุกข์กับตัวของเรา นี่เราเชื่อพระพุทธเจ้าเถิด ฟังธรรมของพระองค์เถิดตื่นเถิดว่างั้นเถอะ เชื่ออริยสงสาวกผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบเถิด และรำตนรำรำตนอยู่ด้วยคุณงามความดี และมีจิตใจหนักแน่นมั่นคง ในตัวของเราให้ยิ่งนัก ในหัวจิตหัวใจของเรา สรรสร้างคุณงามความดีให้ภาคภูมิ ในหัวใจของเรา จะเป็นมหามงคล เป็นสิริมงคลแก่ตัวของเราแก่ตนของเรา และแก่โลกมนุษย์ที่อยู่รวมกันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ไปหมดต่างคนต่างสงบต่างคนต่างร่มเย็น ต่างคนต่างเป็นสุข ต่างคนต่าง รู้จักประพฤติตนปฏิบัติตัวของตนเอง ไม่ใช่รู้จักผู้อื่น ไม่ใช่รู้จักสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ใช่รู้จักกฎหมายเศรษฐกิจบ้านเมืองโลกนี้ทั้งโลกหรอก รู้จักตัวของตัวเองนี่แหละ มันจะไม่ฟุ้งซ่าน มันจะไม่ก่อความรำคาญให้กับใครใคร มันจะก่อความเย็นใจให้กับเรากับเขา ได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนี่วิถีของพระพุทธเจ้า วิถีของธรรมบางคนอาจจะไม่เชื่อธรรม ไม่เชื่อหลักธรรม แต่เชื่อหลักกิเลสของคนที่เป็นคนหมู่มาก เขาก็จะเอาหลักกิเลส คนหมู่มากร้อยคน มันก็จะพูดเรื่องกิเลสร้อยอย่าง แต่ถ้าธรรมะร้อยคนก็จะพูดเรื่องธรรมะอย่างเดียว เพราะมีความอย่างเดียวคือความพ้นจากทุกข์ คือพระนิพพานคือดับทุกข์ แต่พวกมีกิเลสร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคนล้านคนหรือกี่ล้านล้านคนมันก็จะพูดกี่ล้านล้านอย่าง แต่ธรรมะก็พูดอยู่อย่างเดียวนี่แหละ ศีลสมาธิปัญญา จบด้วยวิมุตติ คือความพ้น จากกิเลสโดยประการทั้งปวงท่านก็พูดอยู่อย่างเดียวนี้เท่านั้น กี่องค์กี่ท่านมาแสดงธรรม ท่านก็พูดอยู่อย่างเดียวนี้เท่านั้น ทำแบบเดียวกันอยู่นี้เท่านั้น ท่านก็ไม่ได้เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ปรับไปตามกาลเวลาก็ไม่ใช่ เพราะเป็นสวากขา ตธรรมธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นสถิติโก เห็นเองอกาลิโกไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่นำมาพูดได้บอกได้ กล่าวได้นะ ชักจูงมาเห็นมาดูกันได้ โอปนยิโกควรน้อมเข้ามาสู่ตน และปัจจตังเวทิตโบวินยูหิ เป็นสิ่งที่รู้ได้ เห็นได้ในตัวในตนของเรา โดยแน่โดยแท้จริง อันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน เป็นสารธรรม เป็นธรรมะ ในแต่ละวี่แต่ละวันไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำตัวเหมือนเด็กน้อยดื่มนมมันตื่นขึ้นมาไม่ต้องคิดอะไร ร้องหานมแล้วก็กินแล้วก็ดูดแล้วก็ดื่มอยู่งั้นแหละ แต่หูหลับตาทำอยู่อย่างนั้นแหละสุดท้ายก็เติบโตใหญ่มาเป็นเราเป็นท่านได้หมดทุกคน เรื่องศีลเรื่องธรรมก็เหมือนกัน หลับหูหลับตาประพฤติปฏิบัตินั่งสมาธิภาวนา ตื่นขึ้นมาเราก็เรียงรอกหาแต่สิ่งเหล่านี้ กวาดลานวัดเสียงกวาดลานวัด <coughs> เสียงสวดมนต์ เสียงขัดถูศาลา เสียงทำกิจวัตรของตนของตนทำอยู่อย่างนี้ เราทำตัวของเราอยู่อย่างนี้ เราไม่ก่อความรำคาญฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านให้กับตัวเรา แล้วเราก็ไม่ไปก่อความรำคาญฟุ้งซ่านให้กับผู้อื่น ปิดปากปิดใจของเราที่จะไปรับรู้อะไรเสียมากๆรู้มากมันยากนาน รู้น้อยก็พลอยไปรำคาญ ทำตัวเป็นกลาง ทำจิตเป็นกลางไว้ และมีสติกับตัวอยู่เสมอๆนั่นจะเป็นการดียิ่งนัก นี่ผู้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนขอความสุขความเจริญความสวัสดิมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปเอาละวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ คติโรพร้อมกับธรรมะจากภูผาสมควรแก่เวลาแล้วล่ะจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร